สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ กับคุณครูมงคลชฎาแก้วเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราเรียนเรื่องนะครับ อาหารประเภทผักและผลไม้นะครับ ผักนะครับที่ใช้เป็นอาหารได้มาจากส่วนต่างๆของพืชนะครับ ได้แก่ใบรากผลเมล็ดนะครับ แล้วก็ดอกนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวิธีการเลือกซื้อนะครับ ผักและผลไม้นะครับ มีวิธีการเลือกซื้อนะครับ ดังนี้ หนึ่งนะครับ เลือกซื้อผักและผลไม้สดที่ดูสะอาดนะครับ สดใหม่ สองนะครับ เลือกซื้อผักและผลไม้ตามฤดูกาล เพราะจะได้ของคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกนะครับ สามนะครับ เลือกซื้อผักสดที่มีรูพรุนเล็กน้อย หรือมีรอยกัดแทะของหนอนหรือแมลงอยู่บ้างนะครับ ถ้าเป็นรูปที่หนึ่งนะครับก็ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น รูปภาพที่สองนะครับ อันนี้ก็ ไม่เหมาะนะครับ เนื่องจากมีรอยนะครับ การกัดแทะของหนอนนะครับ มากเกินไปนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการนำมาบริโภคนะครับ หรือการนะครับนำมาทำประกอบอาหารนะครับ สี่นะครับ ควรเลือกซื้อผักและผลไม้ที่มีนะครับ การแสดงฉลากที่ถูกต้องนะครับ ดูในรูปภาพประกอบนะครับทำไมเราถึงต้อง เลือกซื้อผักและผลไม้นะครับ ที่มีฉลากนะครับ เพราะเราจะได้ดูข้อมูลนะครับ สินค้านะครับ หรือสิ่งที่เรานะครับควรทราบนะครับ ควร พิจารณาในการเลือกซื้อนะครับ ห้านะครับ ไม่ซื้อผักชนิดใดชนิดหนึ่งมากินเป็นประจำนะครับ ควรกินให้หลากหลายชนิดสับเปลี่ยนนะครับกันนะครับ เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการนะครับ ครบถ้วนนะครับ สำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานนะครับ เจ็ดจุดสาม นะครับ การเลือกซื้อผักและผลไม้นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับใบงานนะครับ Mind Mapping นะครับ ให้นักเรียนทำแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามจากนั้นนะครับทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งใน อัลบั้มนะครับลายกลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็มีเนื้อหาสาระและก็ชิ้นงานที่จะให้นักเรียนได้ทำได้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ